การปลูกผักสลัดเนี่ยค่ะ เรื่องของรสชาติเนี่ยสำคัญหลายคนอาจจะเคยทานผักสลัดที่มันขม ขมก็ทำให้อาจจะทำให้หลายคนเขาเข็ด เข็ดกับการที่จะได้กินผักสดเนี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ไม่อยากกินต่อ เพราะฉะนั้นการทำให้ผักมีรสชาติที่ดีหวานกรอบ ต้องทำยังไง เทคนิคก็คือในส่วนของผักสลัดเนี่ยค่ะ เราต้องให้เขาน้ำให้เพียงพอค่ะ อย่างเช่นสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบเนี้ย เราต้องเพิ่มรอบในการรดน้ำ ถ้าอย่างวันไหนเป็นสภาพอากาศฟ้าปิด วันที่ฝนตก แดดไม่จัด ก็สักสามรอบก็พอเพียงพอแล้วค่ะ แต่ถ้าวันไหนแดดจัด สภาพอากาศร้อนจัดอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเพิ่มรอบ อาจจะเป็น สี่ถึงห้ารอบ ก็ให้คำนวณเอาประมาณสักชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงต่อครั้งเนี่ยค่ะ แต่ต้องคอยระวังเรื่องของรากเน่าโคนเน่า ให้สังเกตที่หน้าดินนะคะ หน้าดินจะต้องมีความชื้นที่สม่ำเสมอนะคะ ใบผักจะต้องไม่เหี่ยวไม่เฉา เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยให้ผักเขาขาดน้ำ เหี่ยวเฉาปุ๊บเนี่ย เขาจะเกิดการสร้างยาง พอสร้างยางปุ๊บก็จะทำให้ผักขม นอกจากการรดน้ำที่สม่ำเสมอให้น้ำเพียงพอ การตัดก็ไม่ควรตัดตอนแดดจัดอะค่ะ ให้ตัดช่วงเช้าก่อนแปดโมงเนี้ยค่ะ เพราะว่าผักเขาได้พักผ่อนเต็มที่ รดน้ำให้เขาสดชื่นแล้วก็ตัด ก่อนที่เราจะไปให้ลูกค้าค่ะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ